ถ้าพูดถึงเรื่องการซื้อบ้านเนี่ยการเลือกบ้านที่ดีที่ถูกใจเราอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะยังไม่พอนะครับเพราะว่าการซื้อบ้านที่จริงแล้วเนี่ยเราจะต้องวางแผนในการเลือกธนาคารที่เหมาะสมในการขอสินเชื่อหรือว่าการกู้ซื้อบ้านด้วยนะครับดังนั้นวันนี้ผมจะมารวบรวมวิธีการเลือกสินเชื่อบ้านหรือว่าเลือกธนาคารที่เหมาะสมกับเราสำหรับมือใหม่ที่กำลังวางแผนไม่ว่าจะซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมวินอิทธิศักดิ์นะครับวันนี้นะครับจะชวนทุกคนคุยเรื่องการวางแผนเพื่อซื้อบ้านหลังแรกกันนะครับแต่ในคลิปนี้คงไม่ได้มาสอนตั้งแต่เรื่องการมองหาบ้านที่ถูกใจสักหลังหนึ่งนะครับแต่ว่าผมอยากมาโฟกัสเรื่องการเลือกธนาคารในการกู้ซื้อบ้านหลังแรกกันมากกว่านะครับเพราะต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยมองข้ามเรื่องนี้นะแต่สำหรับผมในมุมมองการเงินนะครับในมิติการเงินเนี่ยเรื่องการเลือกธนาคารที่ถูกต้องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยครับว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวมันจะยากอะไรเหรอมันจะต้องมาสอนกันเลยเหรอเรื่องแบบนี้เนี่ยจริงๆมันสำคัญนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการเลือกธนาคารที่ถูกต้องในเงื่อนไขที่เหมาะสมครับมันจะทำให้เราได้ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยหรือสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ถ้าคิดไปคิดมาแล้วอะครับมันอาจจะช่วยเซฟหรือว่าประหยัดเงินให้เราได้หลักแสนเลยนะครับในช่วงหลายๆปีต่อจากนี้นะดังนั้นสำหรับผมนะสำหรับทุกคนที่มาฟังคลิปนี้และอยากมีชีวิตการเงินที่ดีเนี่ยผมคิดว่าควรจะต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้กันเอาไว้ด้วยนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะไปฟังวิธีการเลือกธนาคารเพื่อซื้อบ้านหลังแรกกันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าธนาคารที่ดีที่สุดไม่ใช่ธนาคารที่ดอกเบี้ยถูกที่สุดนะครับต้องโน้ตไว้ก่อนเลยนะเพราะอะไรครับเพราะว่าดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดเนี่ยมันอาจจะมาพร้อมกับเรื่องค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆที่พอบวกไปบวกมาคิดไปคิดมาแล้วครับอาจจะกลายเป็นว่าเฮ้ยเรากลับแบกภาระต้นทุนที่แพงกว่าอีกธนาคารหนึ่งที่ดอกเบี้ยอาจจะแพงกว่านิดหน่อยแต่มันไม่มีค่าใช้จ่ายจุกจิกอะไรแบบนี้ดังนั้นการเลือกธนาคารให้เหมาะสมมันจึงเป็นเรื่องสำคัญไงครับก่อนที่จะไปฟังกันต่อนะครับผมอยากเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับให้มากด Subscribe ช่อง Guru Living ของเรากันนะครับทางเรานะครับจะมีการอัปเดตข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนแบบสรุปมาให้เข้าใจง่ายมากๆนะครับในทุกสัปดาห์เลยนะนอกจากนั้นเรายังมีไลฟ์พูดคุยถามตอบกันประจำสัปดาห์ด้วยอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะมีออกมาอีกเรื่อยๆนะครับเรื่องแรกครับที่อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนครับก็คือดอกเบี้ยบ้านนะครับหรือว่าดอกเบี้ยที่อยู่อาศัยหรือที่เรียกว่าโฮมโลนเนี่ยนะครับเขาจะมีวิธีการคิดดอกเบี้ยที่เรียกว่าลดต้นลดดอกนะครับซึ่งไอการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกเนี่ยอธิบายง่ายๆครับคือดอกเบี้ยคิดตามยอดหนี้คงเหลือนะครับดอกเบี้ยคิดตามยอดหนี้คงเหลือยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปกู้ซื้อบ้านมาราคา5ล้านบาทตอนแรกนะครับยอดหนี้คงเหลือเราคือ5ล้านถูกไหมดังนั้นดอกเบี้ยบ้านจะคิดจากยอดหนี้คงเหลือคือ5ล้านบาทเต็มๆของเราก้อนนี้ แต่สมมุติเราผ่อนไปครึ่งทางแล้วยอดหนี้เหลือสัก2ล้าน5นะครับ ทีนี้เนี่ยดอกเบี้ยไม่ได้คิดจาก5ล้านแล้วนะครับดอกเบี้ยคิดจาก2ล้าน5แสนบาทหรือว่ายอดหนี้คงเหลือของเราณเวลานั้นๆนะครับนี่แหละคือวิธีการคิดดอกเบี้ยที่เรียกว่าลดต้นลดดอกนะครับดังนั้นหมายความว่าเฮ้ยการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกเนี่ยมันเปิดโอกาสให้เรานะครับสามารถวางแผนในการผ่อนชำระให้หนี้หมดเร็วขึ้นได้โดยการโปะนะครับการโปะบ้านโปะคอนโดหรือว่าการจ่ายเงินให้มันมากกว่างวดที่ธนาคารบอกเนี่ยมันจึงเป็น process ที่สำคัญมากๆที่จะช่วยให้เราประหยัดดอกเบี้ยได้หลากหลายแสนถึงหลายล้านนะครับซึ่งในวันนี้ผมอาจจะไม่ได้มาอธิบายเรื่องการโปะบ้านเนอะเพราะว่าเราเคยคุยเรื่องนี้กันไปแล้วถ้าใครอยากจะไปศึกษาเรื่องนี้อย่างละเอียดนะครับเพิ่งมาฟังแล้วเฮ้ยน่าสนใจจะเริ่มต้นยังไงดีแนะนำว่าให้ย้อนกลับไปฟังคลิปเก่าที่ผมเคยทำไว้นะครับกดลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการเลือกธนาคารนะครับเพื่อที่จะกู้บ้านหลังแรกกันนะครับเรื่องแรกนะครับอยากจะบอกว่าธนาคารต่างๆไม่ว่าจะเป็นธนาคารรัฐหรือว่าธนาคารเอกชนเนี่ยนะครับเขาจะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยในช่วง3ปีแรกให้กับเราครับย้ำว่า3ปีแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นช่วง special time เป็นช่วงโปรโมชั่นที่ดอกเบี้ยมันจะต่ำกว่าไอ้ช่วงเวลาที่เหลือต่อจากนั้นนะครับดอกเบี้ยเฉลี่ยณปัจจุบันนี้นะครับเซว่ากลมๆประมาณ 3.5 ถึงไม่เกิน 4 นี่คือดอกเบี้ยช่วงโปร3ปีแรกนะแต่พอเลยปีที่4 5 6 ไปแล้วครับดอกเบี้ยมันจะกลายเป็นสักประมาณ7 กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นแล้วการเลือกดอกเบี้ยเราต้องดูดอกเบี้ยในช่วง3ปีแรกก่อนนะครับเพราะอะไรเพราะว่าพอหลังจาก3ปีเนี่ยเราจะใช้วิธีการ refinance คือย้ายธนาคารปรับลดดอกเบี้ยกลับลงมาให้มันถูกเหมือนในช่วง3ปีแรกหรือว่า retention คือการขอลดดอกเบี้ยกับธนาคารเดิมนะครับดังนั้นการดูดอกเบี้ยไม่ต้องดูทั้งสัญญานะดูแค่ช่วง3ปีแรกก่อนพอนะครับซึ่งการ refinance เนี่ยถ้าใครอยากจะศึกษาเพิ่มอีกแล้วนะฮะก็ทำคลิปไว้เรียบร้อยนะครับก็อยากจะบอกว่าถ้าอยากจะศึกษาเพิ่มก่อนเลยอะครับก่อนที่ยังไม่ได้ซื้อแต่อยากศึกษา refinance ไว้ก่อนอยากทำความเข้าใจไว้ก่อนเนี่ยแนะนำว่าให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำอธิบายไว้อย่างละเอียดนะครับทีนี้กลับมาที่เรื่องดอกเบี้ยเฉลี่ย3ปีแรกช่วงโปรกันนะครับไอ้ดอกเบี้ยช่วงโปรตัวนี้มันจะแบ่งได้เป็น2กลุ่มนะครับคือดอกเบี้ยคงที่กับดอกเบี้ยลอยตัวนะครับดอกเบี้ยคงที่คือธนาคารเนี่ยบอกว่าเฮ้ยในช่วงไม่ว่าจะเป็นปีที่1ปีที่2ปีที่3เนี่ย you fix กับเราแบบทำสัญญากันไว้เลยว่า you จะต้องจ่ายเท่านั้นเท่านี้พอนะครับเช่นจ่ายแค่ 3% พอในช่วง3ปีแรกปีที่4ค่อยลอยตัวเขาว่ากันไปส่วนอีกแบบนะครับก็คือแบบลอยตัวแบบลอยตัวเขาจะให้มาเป็นแบบ MRR ลบนะครับซึ่งแน่นอนว่าดอกเบี้ยในกลุ่มลอยตัวนี้มันจะขึ้นหรือลงตามประกาศ MRR ของธนาคารที่เปลี่ยนไปนะครับโน้ตเพิ่มเติมนิดนึงครับ MRR คือ Minimum Retail Rate นะครับหรือว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายย่อยที่ธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีไอ้ค่า MRR ตัวนี้เป็นตัวอ้างอิงครับดังนั้นการเลือกดอกเบี้ยแบบลอยตัวเนี่ยมันจะอ้างอิงกับ MRR ของธนาคารนั้นๆนะครับดังนั้นสรุปเรื่องแรกที่เราต้องดูนะครับก็คือให้เรามาดูดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีของแต่ละธนาคารเทียบกันครับว่าดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีของธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเราจะสนใจแบบคงที่หรือว่าลอยตัวดี มีโน้ตง่ายๆครับว่าถ้าใครเป็นคนที่ชอบความแน่นอนนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่อยากมานั่งลุ้นนะพี่ว่า MRR มันจะลงไหมหรือเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวมันเกิดวิกฤตอะไร MRR มันปรับขึ้นอีกดอกเบี้ยปรับขึ้นอีกอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องจ่ายแพงถ้าเราเป็นคนแบบนี้การเลือกดอกเบี้ยแบบคงที่ฟิกไปเลยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กว่านะครับซึ่งต้องบอกว่าในช่วงปี 2567 เนี้ยก็มีดอกเบี้ยคงที่ออกมากันเยอะแล้วนะครับส่วนถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าดอกเบี้ยเนี่ยเดี๋ยวมันต้องลงเรามองแล้วว่าเฮ้ยอนาคตเดี๋ยวมันจะลงอีกลงเรื่อยๆคุณสามารถเลือกแบบเป็นดอกเบี้ยลอยตัวได้หรือว่า MRR ลบได้นะครับเพราะในอนาคตถ้ามีประกาศลดดอกเบี้ยลงมาอีกเนี่ยเราก็จะได้ต้นทุนดอกเบี้ยที่ถูกลงถูกลงถูกลงเรื่อยๆนะครับดังนั้นเรื่องแรกให้ไปดูดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีนะครับของแต่ละธนาคารว่าแบบไหนน่าสนใจและมีโปรแบบคงที่ลอยตัวอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผมถึงบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าการเลือกธนาคารเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเลือกดอกเบี้ยที่ไหนต่ำสุดเราไปเลือกที่นั่นไม่ใช่ผมแนะนำว่าให้เลือกดอกเบี้ยที่มันพอเหมาะพอสมเรารับได้แบบนี้ดีกว่าเรื่องที่2ครับก็คือเรื่องค่าธรรมเนียมนะครับหรือว่าค่าบริการต่างๆอันนี้สำคัญไม่แพ้กันนะครับคือต้องบอกว่าการทำสินเชื่อบ้านกับธนาคารต่างๆเนี่ยบางธนาคารเขาจะมีเรียกว่ามีแพ็กเกจให้เราสมัครสินเชื่อพร้อมกับสมัคร Product เสริมไม่ว่าจะเป็นประกันไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ครับมันจะมี Product เสริมอะไรบางอย่างอยู่ซึ่ง Product เสริมทุกอย่างล้วนมีค่าใช้จ่ายถูกต้องไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ Product เสริมต่างๆเหล่านี้เราต้องมาดูด้วยว่าเราจำเป็นต้องใช้มันหรือเปล่าผมไม่ได้บอกว่าอย่าไปทำนะครับ Product เสริมทุกตัวมันก็มีประโยชน์ในหลายๆมิติอยู่เพียงแต่ว่าให้กลับมาดูครับว่าเราจำเป็นต้องสมัครผลิตภัณฑ์เสริมเหล่านั้นหรือเปล่าซึ่งทำไมการไปเลือก Product ที่ไม่มีผลิตภัณฑ์เสริมหรือไม่มีสัญญาผูกมัดเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กว่าก็ได้ถูกไหมครับและอย่างที่ผมบอกครับว่าต้นทุนดอกเบี้ยที่คิดออกมาแล้วจริงๆเนี่ยมันอาจจะต่ำกว่าก็ได้นะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญต้องดูเรื่องการสมัครผลิตภัณฑ์เสริมหรือพวกค่าธรรมเนียมด้วยค่าธรรมเนียมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีหลายธนาคารนะครับที่ออกโปรโมชั่นฟรีค่าธรรมเนียมหลายๆอย่างออกมาครับเช่นฟรีค่าจดจำนอง ฟรีค่าประเมินราคาหลักทรัพย์หรือว่าฟรีค่าธรรมเนียมอื่นๆซึ่งไอ้ค่าใช้จ่ายที่ฟรีพวกนี้จริงๆแล้วครับเราต้องเอามาคิดคำนวณเป็นต้นทุนของเราด้วยนะครับให้เห็นเป็นตัวเลขชัดๆเลยว่าสรุปแล้วแบบไหนมันคุ้มกว่ากันนะครับดังนั้นเรื่องที่2สำหรับคนที่กู้ซื้อบ้านต้องไปดูครับก็คือเฮ้ยค่าธรรมเนียมของธนาคารต่างๆมันเป็นอย่างไรบ้างแบงค์นี้ให้เราสมัครนู่นนี่นั่นเยอะเกินไปหรือเปล่าและเรื่องที่3เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องเงื่อนไขอื่นๆครับต้องบอกว่าแต่ละธนาคารเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าไอ้โปรดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยถ้าเราเอาแบบค่าเฉลี่ยสัก 80-90% ในตลาดสินเชื่อนะครับต้องบอกว่าโปรดอกเบี้ยพิเศษอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 3 ปีนะครับแต่ก็มีบางธนาคารเหมือนกันครับที่ให้โปรพิเศษยาวไปกว่านั้นอาจจะ 5 ปีหรือ 6 ปีนะครับแต่เวลาเขาให้โปรพิเศษยาวแบบนี้มันจะมาพร้อมกับเงื่อนไขอะไรรู้ไหมครับเงื่อนไขคือคุณห้ามปิดยอดหนี้หรือรีไฟแนนซ์ก่อน 5 ปีหรือ 6 ปี ดังนั้นหมายความว่าถ้าเราเลือกแบบนี้เราสามารถรีไฟแนนซ์ได้อีกทีไม่ใช่ 3 ปีนะครับต้องครบกำหนดของเขาก่อนถึงจะรีไฟแนนซ์หรือว่าปิดยอดหนี้ได้คำถามคือเอ้าแล้วถ้าเรามีเงินก้อนสมมติเราถูกหวยมาเงี้ยเราอยากจะเอาเงินก้อนนี้มาปิดยอดหนี้เราทำยังไงดีใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่าปิดได้แต่มันจะมีค่าธรรมเนียมมาสิครับค่าธรรมเนียมตรงนี้กลมๆอยู่ที่ประมาณ 3% ของยอดหนี้ตอนแรกของเราซึ่งมันก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะแล้วก็ผมว่ามันไม่ควรต้องเสียแล้วกันนะดังนั้นแล้วผมว่าต้องศึกษารายละเอียดตรงนี้ให้ดีก่อนด้วยนะครับว่าเขาให้เราผ่อนกี่ปีสามารถปิดยอดหนี้ได้ไหมหรือสามารถโปะชำระได้หรือเปล่านะครับปัจจัยพวกนี้เป็นปัจจัยสุดท้ายที่ทุกคนต้องมาดูกันนะว่าก่อนจะเลือกกู้ธนาคารสักที่นึงเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันแมทช์กับเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้ดังนั้นทั้ง 3 เรื่องนี้นะครับผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่อยากให้ทุกคนไป recheck กันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูดอกเบี้ยช่วงโปร 3 ปีแรกเรื่องการดูค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายและเรื่องการดูเงื่อนไขอื่นๆของธนาคารต่างๆมาเทียบกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับอยากจะบอกว่าการเลือกธนาคารเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนใช้วิธีหยวนๆเนาะหรือคือแบบอันนี้เขาให้แบบนี้ก็เอาไปก็ได้คือจะทำแบบนั้นก็ได้เพียงแต่ว่าเฮ้ยเรากำลังเป็นหนี้ในระดับหลักล้านนะครับแล้วก็หนี้ก้อนนี้มันไม่ได้ผ่อนปี2ปีอ่ะมันผ่อนกัน 30-40 ปีเราอย่าใช้ความหยวนตรงนี้เลยนะครับผมว่าเราละเอียดละออเราประณีตกับมันสักนิดนึงดู detail ต่างๆให้รอบคอบสักนิดนึงนะครับขนาดเราซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเรายังดูแล้วดูอีกเทียบแล้วเทียบอีกใช่ไหมครับกลับกันเราก็เป็นลูกค้าสินเชื่อเหมือนกันทำไมเราจะไม่เทียบทำไมเราจะไม่ เลือกที่มันให้ประโยชน์กับเรามากที่สุดล่ะใช่ไหมครับดังนั้นแล้วผมสนับสนุน cheer up ให้ทุกคนนะครับลองทำเนี่ยลองเปรียบเทียบกันดูหลายๆที่เนาะว่าที่ไหนมันดีกว่ากันอันนี้มันเหมาะอันนี้มัน match กับเราไหมแล้วก็ย้ำอีกทีครับเวลาจะกู้ธนาคารไม่ต้องมานั่งพิมพ์ถามแล้วนะครับว่าแบงค์ไหนดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับผมไม่เคยเชียร์ให้ไปที่ดอกเบี้ยต่ำสุดเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะไอ้ดอกเบี้ยต่ำสุดมันอาจจะมาพร้อมกับเงื่อนไขแปลกๆเงื่อนไขผูกมัดอะไรบางอย่างหรือค่าใช้จ่ายแฝงบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกเราแต่แรกก็ได้เลือกธนาคารที่ดอกเบี้ยพอเหมาะพอสมมี facility ต่างๆที่มันอำนวยความสะดวกเราได้ครบๆแบบนี้ผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์เรามากกว่านะครับแล้วก็สุดท้ายฝากไว้สำหรับคนที่กำลังจะซื้อบ้านแล้วมาฟังคลิปนี้นะครับอยากจะบอกว่าการซื้อบ้านเนี่ยมันเป็นการวิ่งมาราธอนเนาะมันเป็นการเดินทางไกลซึ่งมันไม่ได้จบภายในเร็วแน่ๆถ้าเราไม่ได้มีรายได้พิเศษอะไรมาแบบรวดเร็วนะครับ คือมันเป็นการเดินทางไกลจริงๆครับ ดังนั้นการเตรียมตัวให้พร้อม การวางแผนให้ดีก่อนตัดสินใจซื้อบ้านสักหลังเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญและผม cheer up ให้ทุกคนทำกันมาตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเงินให้ดี จัดการความเสี่ยงก่อนซื้อ หรือลองผ่อนลมก่อนซื้อเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยล้วนเป็นปัจจัยสำคัญทั้งนั้นก่อนที่เราจะซื้อบ้านนะครับ ผมคงไม่ไปเรียกว่าไม่ไปก้าวก่ายนะว่าเฮ้ยเราชอบบ้านแบบไหนแบบโมเดิร์นไหมหรือแบบไทยบ้านอะไรแบบเนี้ยอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบ แต่เรื่องการจัดสรรจัดการการเงินให้ดีก่อนซื้อเนี่ยผมว่าเป็นมิติที่ผมสามารถแชร์ แล้วก็อยากให้ทุกคนไปเตรียมกันให้พร้อมก่อนซื้อได้นะครับ เพราะการซื้อบ้านได้ กู้บ้านได้ กับผ่อนบ้านไหวเป็นคนละเรื่องกันนะครับ ก็สุดท้ายครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้าน และถ้าเกิดว่าใครจะซื้อบ้านแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเนาะไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครนะครับไม่รู้ว่าจะต้องวางแผนยังไง 1 2 3 4 เนี่ย ผมได้เคยมีทำคลิปนะครับชื่อว่า how to ซื้อบ้านหลังแรก ก็คือชวนคุยเลยครับว่าจะซื้อบ้านสักหลังเนี่ยคุณต้องเริ่มคิดจากอะไรบ้าง 1 2 3 4 เป็นซีรีส์ยาวนะครับทำมาประมาณ 3 ปีที่แล้ว แต่ว่าหลักการแก่นของมันยังคงใช้ได้อยู่จนถึงปีนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากจะศึกษาเพิ่ม แนะนำว่าให้ไปดูคลิปนั้นได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์ทั้งหมดนะครับผมทิ้งไว้ข้างล่างคอมเมนต์วิดีโอนี้ให้ด้วยครับ ขอแจ้งข่าวเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ช่อง Guru Living มี Membership โปรแกรมแล้วนะครับ ในโปรแกรม Member นี้นะครับ ทุกคนจะได้เข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์สุดพิเศษครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สการเงินพื้นฐาน Financial Wisdom นะครับ หรือเป็นคอร์สการลงทุนในหุ้นขั้นพื้นฐานนะครับ นอกจากนั้นในอนาคตครับยังมี Special Content สุด Exclusive นะครับที่มีเฉพาะ Membership โปรแกรมเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดที่พูดมานี้ครับราคาเริ่มต้น 50 บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจนะครับสามารถไปกดเข้าร่วม Membership ได้ที่หน้าช่อง Guru Living เลยนะครับ ก็ผมหวังมากๆนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่กำลังวางแผนซื้อบ้านกันอยู่นะ ถ้าเกิดว่าชอบทุกคนสามารถกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานได้ หรือถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์อะไรนะครับหรือใครที่กู้บ้านมาแล้ว มีเทคนิคมี trick อะไรที่อยากจะเตือน อยากจะแปะ อยากจะป้ายยาเพื่อนๆเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้เลยนะครับเพื่อนๆเราจะได้มาอ่านกัน จะได้เป็นวิทยาทานแชร์บอกกันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ